สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องในส่วนของไม้กันสั่นนะฮะ เป็นรุ่นiSteady Pro4 นะฮะเป็นตัวใหม่ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า สินค้าที่เขาส่งมาข้างในมันมีอะไรบ้าง ของยี่ห้อโฮเฮมนะครับ เราสั่งมาจาก ตัวแทนประเทศไทยนะครับ ของโฮเฮม นี่ ตัวนี้ ด้านหลังก็จะมีคำอธิบาย ของอันอยู่ เป็น Wireless Control เป็นแบบการประกอบแบบอย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็รุ่นนี้กันละอองน้ำนะครับ IP4 แล้วก็แบตเตอรี่เขาการันตีไว้ว่า 14 ชั่วโมงนะครับที่สามารถใช้งานได้ นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ข้างในมีอะไรบ้างในกล่องเขาก็จะเขียนไว้ว่านี่ฮะ มีไม้กันสั่น1อันแล้วก็มี mini tripod ก็คือตัว3ขาที่เราไว้สำหรับต่อกับตูดของไม้กันสั่นนะครับ แล้วก็มี manual มีสายชาร์จโอ้ให้มาเยอะเลยมีสายชาร์จแล้วก็มีสายที่จะต่อจากตัวไม้กันสั่นเข้ากับในตัวของกล้องนะฮะ ไว้ใช้เป็น ชาร์จในตัวดังนั้นคือตัวนี้แสดงว่ามันมีแบตเตอรี่ไว้เป็น power bank ในตัวไว้ชาร์จกล้องเวลาเราใช้งานด้วยเดี๋ยวเรามาดูกัน ซีลมาอย่างดีนะครับ มีบาร์โค้ด กล่องสวยงามหรูหราเลยทีเดียว มี serial number ที่กล่องด้วยนะครับ serial number ว่าเป็นของแท้ นี่ สวยงามมาก ก็จะเป็น เปิดออกมาเราก็จะเจอเคสแข็ง เป็นเคสแข็งยี่ห้อโฮเฮมนะครับ เป็นเคส ที่เขาเป็นรูปทรงของตัวไม้กันสั่นที่อยู่ด้านใน เปิดออกมา เปิดออกมาเราก็จะเจอตัวไม้ แล้วก็ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นตัวการใช้งานแบบสั้นๆนะครับ เขาเรียก Quick Start ว่าเราจะใช้งานการใช้งานที่จะต่อกับกล้องแบบไหน แล้วก็เป็น User Manual ฉบับเต็ม เขาก็จะมีหลายภาษามากเลยนะครับ โอ้ มีภาษาอังกฤษ มีภาษาญี่ปุ่น มีดัตช์ มีอิตาลี มีฝรั่งเศสนะฮะ มีเกาหลี มีรัสเซียด้วย แต่ยังไม่มีภาษาไทยให้รองรับนะครับ ข้างในก็จะเป็น อธิบายตัวของอุปกรณ์ต่างๆว่า มันหน้าที่การทำงานแต่ละฟังก์ชันแต่ละปุ่มอ่ะมันทำงานอย่างไร อันนี้ก็เป็น สแกน QR code ไว้สำหรับเข้าของแอปพลิเคชันของ Hohem ไว้ control ตัวไม้กันสั่นของเราครับ ตัวนี้จะมี option ก็คือเราสามารถ control ในโทรศัพท์มือถือที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเข้าไป แล้วก็ control ไม้ด้วยจากการโทรศัพท์เหมือนเราตั้งกล้องไว้เราใช้โทรศัพท์แทนตัวของจอยสติ๊กต่างๆในการ control ของไม้ gimbal ตัวนี้ครับ น้ำหนักของไม้นะฮะก็จะอยู่ที่ 150 กรัม ก็ถือว่าไม่หนักมากนะครับ เบาอยู่ ใช้งานได้ดี น่าจะกระชับเหมาะมือดี เพราะดูจากรูปทรงของตัวมันก็ กระทัดรัดดี พอดีมือเลย ใช้ได้ แล้วก็ รองรับกับรุ่นของกล้องนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็น GoPro นะครับ GoPro Hero แต่รองรับได้หลายรุ่นมากเลย GoPro ตั้งแต่ GoPro 3 จนถึง GoPro 10 เลยนะฮะ แล้วก็เป็นกล้อง Action Camera ของ DJI Osmo ก็สามารถใช้งานได้ เพราะว่ามันเป็นไซส์ที่ใกล้เคียงกัน เพราะเขาเขียนไว้ว่าตัวกล้องตัวนี้ตัวไม้กันสั่นเนี้ยใช้กับกล้องรุ่นที่มีความสูงของตัวกล้องประมาณ 51 มิลลิเมตร แล้วก็หนาประมาณ 3 เซนนะครับ 30 มิลลิเมตร ดังนั้นคือถ้าเกิดกล้องในขนาดที่ใกล้เคียงกัน ผมคิดว่าใช้ได้ทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้าง เพราะว่าในนี้ก็จะเป็น user manual ที่อธิบายว่า ปุ่มต่างๆทำงานยังไง มีอะไรบ้าง เป็นการ pan ขึ้นลง การหมุนโหมด follow ก็จะมีอยู่หลายโหมดอยู่นะฮะ เป็น pan follow pan follow ก็คือจะตามประเภทหมุนทางซ้ายทางขวา ตามด้านซ้ายด้านขวาแกนเดียวฮะ แล้วก็มีเป็น pan แล้วก็ tilt follow ก็หมายความว่าหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็มีระบบในการเอียงด้วยติดตามในการเอียง แล้วก็ อันนี้เขียนว่า all lock น่าจะหมายความว่าเป็นการล็อกของมุมตำแหน่งให้อยู่ในตำแหน่งปัจจุบันนะครับ เป็นการล็อกกล้อง แล้วก็โหมด POV ส่วนนี้เราจะใช้งานกันบ่อย เป็นการติดตามเหมือนเราติดตามสิ่งของติดตามมือเราเนี่ยครับเราถ่ายทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย ถ่ายตามมือเป็นโหมดใช้โหมดของ POV เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่ามัน trigger นะฮะ มีปุ่ม trigger ด้วย trigger mode ตัวนี้ถ้าเกิดกด1ทีก็จะเป็นโหมดสปอร์ตสำหรับพวกกีฬานะครับ ใช้งานสำหรับกีฬา แล้วก็ถ้าเกิดกด2ทีมันก็จะหมุนกลับมาเป็นตำแหน่งของ center เป็นการเซตไม้ เพื่อให้กลับมาอยู่ในตำแหน่งของ center กึ่งกลางของมันนะครับ ก็ไม่มีอะไรฟังก์ชัน ก็ดูง่ายดีนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง อันดับแรกเลยก็ตัวแรกเลยครับ นี่เลยไม้ของเรา นี่สถานะแบตเตอรี่นะครับ แตะโดนทีนึงก็ขึ้นเลย ตอนนี้แบตที่มีติดมากับกล้องนะฮะ กับตัวของไม้กันสั่นที่เขาให้มาเนี่ย มีอยู่สถานะอยู่ประมาณสัก 75% ช่องละ 25% 4 ช่องก็ 100% ดังนั้นมีอยู่ประมาณ 75% ก็เดี๋ยวเรามา ทดลองดูว่ามันมีอะไรกันบ้าง นี่ตัวเป็นมือจับ มือจับนี่กันลื่น เหมาะมือดีนะครับ ไม่ลื่นจริงๆด้วย ใช้ได้เลยล่ะ แล้วก็อันนี้ มีมาให้น่าจะเป็นตัวสำหรับต่ออุปกรณ์เสริมที่ใช้ในการจับกล้องด้านข้าง ผมเคยเห็นอยู่เหมือนกันว่าจะมี accessory ตัวนี้ขายอยู่ เพื่อมาต่อไว้สำหรับจับกล้องมือถืออะไรพวกนี้ได้เหมือนกันครับ อันนี้เป็นร่องรูสล็อตของ DC เขาเขียนว่า DC out กับ DC in ดังนั้นตัวนี้ in จะเป็นการชาร์จของตัวไม้ gimbal ตัวนี้เป็นการชาร์จเข้าไปว่า เก็บประจุไฟเป็น power bank ด้วย แล้วตัวนี้เป็น power bank สามารถเป็น DC out สำหรับที่เราต่อเอาไว้ต่อใช้งานกับกล้อง Action Camera ของเราไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องของแบตเตอรี่ขณะถ่ายทำแล้วแบตจะอ่อนนะฮะ เราสามารถใช้ตัวของตัวนี้ชาร์จเข้าไปที่ตัวกล้องได้เลย สะดวกสะดวก อันนี้ จอยสติ๊กนะฮะ จอยสติ๊กก็จะมีเหมือนกันหมดเลยของไม้ gimbal โดยทั่วๆไปจะมีจอยสติ๊กตัวนี้ไว้สำหรับ control กล้องในการหมุนซ้าย ขวา pan ซ้าย pan ขวาขึ้นลงต่างๆนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะนี่ฮะ pan follow เป็นการหมุนติดตามทางด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็ pan tilt follow มีระบบการเอียงติดตามด้วย อันนี้โหมดไฟแสดงสถานะล็อกนะครับ ล็อกก็คือในตำแหน่งที่เรามองกล้องออกปัจจุบันออกไป แล้วก็มี POV นี่ จะเป็นไฟแสดงสถานะแต่ละโหมดที่ไม้ gimbal ทำงานอยู่ที่เราตั้งค่าไว้อะครับ นี่ปุ่ม set mode มันอยู่นี่ มีปุ่มโหมด อันนี้ปุ่มเปิดปิดนะครับ อ๋อใช้ได้เลย อันนี้เป็นปุ่มในการสไลด์เอียงในการเอียงมุมเอียงต่างๆ ไฟแสดงสถานะของบลูทูธในการเชื่อมต่อของกล้องนะครับ ด้านบนน่ะนี่ ปุ่มแพร ที่เราต้องใช้ในการเชื่อมต่อกล้องก่อนเวลาเราต่อเข้ากับกล้อง Action Camera ของเราเราก็ต้องจับการเชื่อมต่อของตัวกล้องกับตัวไม้ gimbal ของเราให้มันจับคู่กันก่อนเพื่อจะได้ทำงาน control ด้วยตัวที่ไม้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกกล้องเขาบอกว่าเป็นดึงอ๋อโอเค ตัวนี้เป็นสปริงนะครับในการดึงล็อกกล้องถือว่าเร็วมากนะถ้าเราเซตกล้องเข้าไปปุ๊บเราล็อก ปุ๊บแล้วก็ดึงล็อกปุ๊บจบเลย ถือว่าเขาทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ที่ให้มานี่จะมี นี่ฮะเป็น T-pod 3ขาเราสามารถต่อเข้าไปเพื่อกาง3ขาตั้งเซตค่า แล้วเราก็ตั้งกล้องไว้ที่พื้นเวลากรณีเราอัดถ่ายวิดีโอในมุมที่เราจะเดินออกไปต่างๆนะครับตัวนี้ก็ ผมว่าเขาให้มาครบนะ เยี่ยมเลยล่ะ แต่เราลองดู นี่เลย มุมมองรอบๆของมันนะครับ ใช้ได้เลยล่ะ ถือว่าถนัดมือนะครับจับได้เข้ารูปเข้าทรงดีมาก การทำงานของตัวมัน ตัวอุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีอีกนี่มีตัวกันชื้นด้วย ซึ่งทุกอันจะต้องมีอยู่แล้วนะครับกันชื้นไว้สำหรับใส่อยู่ในเคสเพื่อกันชื้นอุปกรณ์ของเรา อันนี้เป็นสาย DC นะฮะ ดูสิ นี่อะไร นี่ไว้ชาร์จกล้องอันนี้เป็นสายที่ให้มาจะเป็นสาย Type C นะครับก็จะต่อเข้ากับตัวของไม้ gimbal เข้ากับตัว กล้องของเราขณะใช้งานเป็นการชาร์จแบตเข้าไปในตัวด้วยนะครับ ที่มีให้มามี1เส้น แล้วตัวนี้ ก็จะเป็นไมโครนะฮะไมโคร USB เท่าที่ดูแล้วเป็นไมโคร หัวต่อไมโครสำหรับใช้กับกล้องรุ่นต่างๆนะครับ ถือว่าให้มาครบมากเป็นไมโคร USB เป็นต่อ Type C นะฮะ แล้วก็เป็นตัวของสายชาร์จเข้ากับกล้อง ดังนั้นต่อ นี่เลยนี่ก็ใช้ได้ แต่เขาที่เขาไม่ได้ให้มานี่ก็คือหัวนะฮะหัวของอะแดปเตอร์ไม่ได้มีให้มาดังนั้นคือเราจะต้องหาเอาหัวอะแดปเตอร์เพื่อจะต่อชาร์จของตัวกล้องของเรานะครับเราสามารถใช้หัวอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์มือถือของเราก็ได้ เดี๋ยวเราจะมา ทดลองเปิดเครื่องดูนะครับว่า มันออกมาเป็นยังไง กดค้างไว้นะครับ3วินาที รันละ นะครับไม้กันสั่นแต่เปิดมาครั้งแรกไม่ต้องตกใจนะครับที่มันสั่นอย่างเงี้ยเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ตัวกล้องที่มีการรับน้ำหนักของมันนะครับเราจะต้องทำการใส่กล้องก่อนซึ่งกล้อง GoPro ของผมนั้นใช้ในการถ่ายทำอยู่เดี๋ยวผมจะใช้ลองเซตดูแล้วก็จะใช้ของกล้องโทรศัพท์มือถือในการอัดเพื่อให้ทุกท่านได้ดูอีกทีนึงนะครับ ปิดก่อน ครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองเชื่อมต่อตัวของไม้ gimbal กับกล้อง GoPro ของเราดูนะฮะว่าตอนเปิดเครื่องหลังจากที่เราใส่มันไปแล้วมันจะสั่นไหม เดี๋ยวเรามาลองดูกันอ๋อ แต่ตัวนี้นะครับในส่วนของตัว แกนหมุนของไม้ gimbal ฮะ ตัวนี้มันมี power bank ในตัวดังนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้งาน ตอนที่ชาร์จแบตไปด้วยขณะการใช้กล้องนะครับเราก็จะต้องกลับ ด้านกล้องนะฮะเพื่อให้เอาส่วนของด้านฝาเปิดที่จะใช้ในการชาร์จแบตออกด้านนอกไม่ติดกับจุดหมุนด้านในตัวนี้นะครับ ก็กลับกล้องได้สามารถหมุนได้หมุนได้แล้วแต่เลยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ตัวของ power bank ของตัวกล้องเนี้ยในการชาร์จกล้องขณะใช้งานเราก็หันในตำแหน่งของกล้องแบบปกติก็ด้านบนของปุ่มถ่ายก็จะอยู่ด้านบนของไม้ gimbal ตามปกตินะครับเดี๋ยวผมจะใส่เป็นแบบปกติก่อนแล้วกันเพราะว่า มันก็แค่หมุนกลับด้านแค่นั้นเอง วิธีการ ใส่นะครับเขาก็จะมีในส่วนของตุ่มสีแดงๆที่เห็นนะฮะตรงนี้มันเป็นสปริงดึงได้ดึงแล้วก็อ้าออก เราก็ทำการใส่กล้องของเราเข้าไป ตัวนี้มันจะง้างปิดไม่ได้นะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะครับสามารถดึงยืดได้เพราะมันเป็นการปรับระยะไว้สำหรับใส่ ของกล้องของตามขนาดความกว้างของแต่ละรุ่น เราก็ดึงขึ้นมา จะเป็นสปริงที่แน่นหน่อยแล้วก็ง้าง นะครับ ก็จะเป็นการหนีบแบบรวดเร็ว ถือว่าสะดวกมากนะฮะ แต่ก็สปริงก็แข็งเอาเรื่องอยู่เหมือนกันแต่ก็เป็นการรัดเพื่อให้กล้องอยู่ในตำแหน่ง ไม่เคลื่อนไหวไปไหนได้ หลังจากที่เราใส่แล้ว เราก็เปิดกล้อง GoPro ของเราก่อน <coughs> เปิดแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเปิดตัวไม้ กิมบอลเราก็จะกดแช่ไว้ที่ปุ่มนี้3วินาทีเพื่อให้ไม้มัน ทำงาน เรียบร้อยครับ ไม่สั่นตามปกติ ผมได้ทำการจับคู่ของตัว กล้องกับตัวไม้ไว้แล้วนะฮะ วิธีการจะเชื่อมต่อของกล้องกับไม้ก็ double click ที่ตัวของ pair ตัวนี้ แล้วก็เราเข้าไปเซตค่าที่กล้อง GoPro ของเราเป็น Connect กับตัวของ Quick App ดังนั้นมันก็จะเป็นการเชื่อมต่อกับตัวของไม้ gimbal ของเราออกมาได้เลย นี่นะครับ จอยสติ๊กนะฮะ ขึ้นลง ซ้ายขวาถือว่าราบรื่นปกติดีนะครับ หมด ครับเดี๋ยวเราจะมาลอง ใส่กล้อง GoPro ของเราเข้ากับตัวไม้ gimbal นะฮะแล้วเราจะลองเปิดเครื่องดูว่ามันจะสั่นเหมือนตอนที่เราเปิดไม้เปล่าๆหรือเปล่า นี้เราเตรียมกล้องมาละเดี๋ยวเรามาลองดู แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับในเมื่อไม้ตัวของกันสั่นตัวนี้ครับมันสามารถชาร์จ นี่ครับมันเป็น power bank ในตัวเราสามารถเอาไฟ จากช่องของ micro USB ตัวนี้ต่อชาร์จเข้ากับกล้อง GoPro ของเราขณะใช้งานเพื่อป้องกันแบตเตอรี่หมด เราก็ต้องเอากลับหัวของกล้อง GoPro เราลงนะครับเพราะถ้าเกิดตั้งในตำแหน่งที่หันปุ่มของกดชัตเตอร์เหมือนตำแหน่งของกล้องปกติทั่วไปไว้ด้านบนน่ะรูของในการชาร์จแบตเตอรี่ของเราอ่ะมันจะไปอยู่ชิดกับตัวของด้านในของไม้ gimbal ทำให้มันเปิดฝาและชาร์จแบตไม่ได้ดังนั้นเราจะต้องกลับหัว เพื่อทำการเอาตัว ฝาเปิดอยู่ด้านนอกเพื่อจะเปิดแล้วก็ต่อจากชาร์จแบตจากตัวของไม้ gimbal เอามาชาร์จกล้อง GoPro ของเราเดี๋ยวผมจะทำกลับหัวเพื่อต่อสายชาร์จไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันวิธีการใส่นะฮะ ก็ เราก็ต้องเปิดกล้อง GoPro ของเราก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเรากลับหัวตำแหน่งของปุ่ม on off ของกล้อง GoPro มันจะเข้าไป ติดอยู่ในส่วนของตำแหน่งด้านในของไม้ gimbal ของเรานะ เปิดเรียบร้อย วิธีการใส่ ทนจะเห็นตัวสีแดงๆตรงนี้นะครับมันเป็นสปริง ดังนั้นเราก็ดึงยืดแล้วก็อ้าออก เราก็นำกล้องของเรา กลับด้านเลยใส่นี่ครับกลับหัว ชิดเข้าไป วิธีการใส่นะครับมันก็จะง้างแล้วก็ปิดแต่ กล้องความหนาของแต่ละรุ่นไม่เท่ากันนะครับเขาจึงทำเป็นตัวสำหรับยืดแบบสปริงได้มาแล้วถ้าเกิดง้างเข้าไปมันจะหักนะครับให้ดึงสปริงง้างแล้วก็ ล็อกเข้าไปก่อน นะครับ ก็ดึงเข้ามาแล้วก็ง้างแล้วก็ล็อก ใส่ตำแหน่งเข้าไปมันยืดได้ เราก็ใส่แล้วตอนนี้ เราก็มาเปิด ไม้ gimbal ของเราเพื่อทำการ test ดูนะครับ ผมก็จะเปิดเครื่องกดค้างไว้ ทำงานแล้ว ดังนั้นการใช้งานครั้งแรกนะครับ เราจะต้องเชื่อมต่อ กล้องกับตัวของไม้ gimbal ให้รู้จักกันก่อน มันจะมีปุ่ม pair ตัวนี้ครับ ปุ่ม pair ของตัว กล้องกด 2 ครั้ง double click แล้วก็มันจะกระพริบไฟสีเขียวแสดงฐานะจะกระพริบกระพริบแล้วเราก็เข้าไปตั้ง Connect ตัวของกล้อง GoPro ของเรานะครับ ที่เซตเป็น Quick App มันก็จะเชื่อมต่อตัวของกล้องกับตัวของไม้ gimbal พอเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานได้ปกติเหมือนทั่วไป นี่ครับ ปุ่ม ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มโหมดนะครับ ดังนั้นคือถ้าเกิดเราคลิกไฟแสดงสถานะจะขยับปรับเปลี่ยนไปตามโหมดที่เราเลือก Pan Follow หรือเป็น POV แล้วแต่เราจะใช้งาน ลักษณะของการใช้งานแบบไหนนะครับ ก็ลองเล่นกันดูส่วนจอยสติ๊กก็เป็นการ ขยับขึ้นขยับลง หมุนซ้าย pan ซ้าย pan ขวา ตามปกติเหมือนไม้ gimbal ของแต่ละรุ่นที่มีอยู่ครับ ใช้งานได้ง่าย ผมดูแล้ว แล้วก็โหมดฟังก์ชันง่ายๆ อันนึงที่เราสามารถ control ได้จากไม้ gimbal ของรุ่นนี้ ก็จะเป็นตรงปุ่มเปิดปิดนะครับ จะมีสัญลักษณ์อยู่ กดหนึ่งที่จะเป็นการถ่ายภาพ หรือเป็นโหมดวิดีโออยู่ก็กดหนึ่งทีก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอ กดอีกทีก็จะเป็นการหยุดเงี้ยครับ แล้วก็เป็นการสลับโหมดระหว่างกล้องถ่ายรูปกับกล้องวิดีโอ ถ้าเกิดว่าเรากด คลิก2ครั้งกิ๊กกิ๊กก็จะเปลี่ยนจากโหมดที่เราอยู่ก็คือสมมติว่าเป็นโหมดของการถ่ายภาพอยู่กด2ครั้งแก๊กแก๊กก็จะปรับมาเป็นโหมดของวิดีโอ ให้ได้ใช้ โดยที่เราไม่ต้องมากดปรับฟังก์ชัน ไม่ต้องมารูดหน้าจอเพื่อจะเปลี่ยนจากโหมดเป็นวิดีโอเป็นกล้องถ่ายรูปนะครับ เราสามารถปรับได้ที่ตัวไม้ได้เลย ก็ถือว่ามันทำได้ทุกอย่างนะครับ ยกเว้นเปิดปิดกล้อง GoPro แค่นั้นเอง ก็ใช้ได้ ลงขึ้นซ้าย ขวา ใช้ได้เลยโอเคเลย ผมว่ามัน เข้าท่ามากเลยนะครับ ส่วนตรงข้างหน้าจะเป็น trigger กดหนึ่งทีก็จะเป็นโหมดสปอร์ต แต่ถ้าเกิดว่ากด2ครั้งจะเป็นการเซตศูนย์ของไม้ gimbal ให้มันหมุนกลับมาในตำแหน่งเดิม นะครับ มันก็จะปรับตำแหน่งกลับมาสู่หน้าตรง อย่างเงี้ย ผมทำงี้อยู่นะ พออย่างเงี้ยปุ๊บผม double ที2ที มันจะกลับมาตำแหน่งณปัจจุบันข้างหน้า ไว้ให้เราเล่นได้ใหม่ ซ้ายขวา ครับ เราก็มาจบการรีวิวไอ้ตัวไม้ gimbal อ๋อลืมไป นี่นะครับ ที่เป็นช่องของการชาร์จแบตเตอรี่ของเรานะครับ ถ้าเราเปิดมา เขาก็จะมีสายตัวของ Micro USB เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ นี่ตัวนี้ เพราะกล้อง GoPro ของเราเป็น Type C มันจะมีตัวต่อออกมาจากตัวของไม้ gimbal เพื่อทำการชาร์จ ตัวนี้เราก็เปิดไปแล้วก็ชาร์จไปด้วย ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดนะครับ ดังนั้นถือว่าสะดวกมากเลย ก็ทดลองใช้กันดูนะครับ ไปลองดูว่ารุ่นนี้จะออกการเป็นการใช้งานออกมาได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวผมจะมาลองทดลองรีวิวให้ดูในครั้งต่อไปหลังจากการทดลอง ใช้แล้ว ออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในคลิปต่อๆไปครับ